ทางด้านพี่บ๊วย คุณภมร สุวรรณสาครกุลนะคะ ผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนจากบล.กรุงไทยซีมิโก้ค่ะ สวัสดีค่ะพี่บ๊วย
สวัสดีครับคุณนุ้ยแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านครับ
โอเค ช่วงเย็นนะคะ ตลาดบวกมาเยอะเลยพี่บ๊วยคะ
ครับ สามสิบเอ็ดจุดแล้วครับตอนนี้คุณนุ้ยครับ
ใช่แล้ว
หนึ่งพันห้าร้อย
<laughs> ค่ะ
จุดครับเมื่อกี้เห็นแวบๆน้ำ หนึ่งพันห้าร้อยสอง จุดนะครับก็ถือว่าวันนี้ทำได้ดีครับแล้วก็
ค่ะ อืม
ต้องบอกว่าถึงแม้จะบวกเยอะนะครับแต่บอกว่าฝนตกไม่ทั่วฟ้าจริงๆนะครับเพราะว่า
อืม
หุ้นแค่ประมาณสามตัวนะครับที่ขับเคลื่อนดัชนีตอนนี้นะครับมีเดลต้า
ค่ะ อ่า
นะครับ อี เอ แล้วก็ เอ โอ ที นะครับตัวของตัวของเดลต้าเนี่ยตัวเดียวนะครับ
ค่ะ อืม
ส่งผลบวกต่อดัชนีไปสิบจุดเลยครับตอนนี้ก็เดลต้านี่บวกไปเก้าสิบสองบาทแล้วหรือ
โอ้โห
สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็บวกไปเกือบร้อยบาทแล้วนะครับก็เป็นอย่างที่คุยกันตั้งแต่เมื่อวานเลยว่าเป็นตัวที่น่าจะสร้างความผันผวนต่อทั้งเซ็ตแล้วก็
ค่ะ อืม
เซ็ต ห้าสิบ มากทีเดียวครับ
ค่ะ
นะครับ
โอ้แล้วแล้วอย่างค่ะ
นะครับแต่ก็ มีอีกสองตัวคุณนุ้ยก็คือ กัลฟ์ กับ จี พี เอส ซี เนี่ยก็ช่วยส่งผลบวกต่อต่อต่อ
ใช่
SET Index ด้วยเหมือนกันนะครับตัวอื่นก็อาจจะไม่ได้มากเท่าไหร่ครับ
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วอย่างนี้เราจะมองเอ่อวางแผนการเทรดยังไงดีล่ะคะพี่บ๊วยคะ
ครับผมคิดว่าด้วยจริงๆวันนี้ volume แสนสองพันกว่าล้านเนี่ยนะครับถือว่าเยอะทีเดียวนะครับแล้วก็ดูแล้วจากบรรยากาศการลงทุนตอนนี้มันก็น่าจะมีแรงส่งขึ้นไปแหละแต่ผมอยากจะให้ค่อนข้างจะต้องระมัดระวังตรงบริเวณแนวต้านจิตวิทยาตรงประมาณ
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อย จุดตรงนี้แหละนะครับว่า
ค่ะ
ถ้าปิดแล้วไม่ผ่านเนี่ยพรุ่งนี้อาจจะต้องเริ่มที่จะระวังแรงทำกำไร
ค่ะ
นับระยะสั้นเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าสามารถเบรกแล้วยืนได้เนี่ยผมว่าก็ยังมีโอกาสที่จะ
อือฮึ
sideway up ไปต่อเหมือนกันครับเดี๋ยวรออาจจะต้องรอดูราคาปิดวันนี้แต่ผมมองว่าถ้าเราแรงกว่าเพื่อนบ้านเกินไปเนี่ยนะครับสุดท้ายเนี่ยก็อาจจะเผชิญแรงแรงขายแรงขายทำกำไรออกมานะครับเพราะว่าถ้าเราดูเนี่ยจำนวนผู้ป่วยโควิดในบ้านเราเนี่ยนะครับแม้ว่าจะปรับตัวลดลงจากวันก่อนนะครับก็คือวันก่อนหน้ามันเจ็ดร้อยสี่สิบห้ารายนะครับก็ในวันนี้พบไปห้าร้อยยี่สิบเจ็ดรายเนี่ยถึงแม้จะดีขึ้นแต่ยังเป็นตัวเลขที่มันน่าจะมีโอกาสสวิงอยู่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็อาจจะต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ
นะครับ
เพราะฉะนั้นกรอบ ที เอฟ อี ซี วันนี้ล่ะคะ มองยังไงบ้าง
ครับก็จริงๆเมื่อเช้านะที่คุยกันไว้นะครับว่า
ค่ะ
ถ้าเบสกรอบบนที่เก้าสองเจ็ดก็ให้ลองนะครับหลุดกรอบล่างก็ที่บริเวณเก้าหนึ่งสามก็ให้ short ปรากฏว่าก็เบรกไปตั้งแต่ช่วงประมาณสายๆเลยนะครับสำหรับ
ค่ะ
เอส ห้าสิบ เอส ห้าศูนย์ เอส สองหนึ่ง นะครับก็เบรกตรงเก้าสองเจ็ดขึ้นมาเนี่ยไป high ถึงเก้าสี่สามวันนี้ก็ถ้าคนที่ลองตามก็น่าจะได้จังหวะ ขายทำกำไรแหละผมว่าถ้าเล่นสั้นแล้วมีกำไรน่าจะปิดทำกำไรก่อนเพราะว่าอย่างที่คุยกันไว้ว่า
ค่ะ อืม
ช่วงที่ดัชนีมีความผันผวนค่อนข้างเยอะครับโอกาสทำกำไรเกินสิบจุดในวันเนี่ยมันมีความเป็นไปได้นะถ้าทำได้แล้วก็เน้นนับเก็บกำไรในวันก่อนหรืออาจจะถือเรื่องบางส่วนก็พอได้เหมือนกันนะแต่ถ้าใครพอใจแล้วก็เทคได้เลย
อืม
นะครับเพราะว่าขึ้นมาแรงสองวันผมว่าด้วยความแรงของ ของหุ้นเดลต้าตอนนี้นะครับ
ค่ะ
ไปถึงพวกนี้มันก็เดาทางยากว่าจะไปยังไงต่อ
อืม
นะครับ
ค่ะโอ้โห
นะครับตรงนี้เหมือนกันเพราะว่าต้องบอกว่าเดลต้ามีผลต่อ เซ็ตค่อนข้างเยอะนะครับด้วย Market Cap อันดับสาม
อืม
นะครับตอนนี้ผมอาจจะไม่ได้คำนวณล่าสุดนะครับแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยนะครับ ตัวของ Market Cap เขาเนี่ยหกแสนล้าน นะครับ
ค่ะ โอ้โหเยอะนะคะ
นับล่าสุดนี้น่าจะเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ
<laughs> ค่ะตัวเดียวเลยนะ
ใช่ครับเพราะว่า
อืม
ตัว ตัวของ เอ โอ ที เองเนี่ยนะครับ Market Cap เขาก็อยู่ประมาณ เก้าแสนล้านนะครับก็น่าจะไล่ๆอันดับสองขึ้นมาเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะอ๋อแล้วถ้าเราถ้าแบบนี้เราไปดูในส่วนของ Single Stock Future อะค่ะพี่บ๊วยมีตัวไหนที่ที่มีความเคลื่อนไหวไหมคะ
อ๋อครับ วันนี้นะครับตัวที่ เท่าที่ผมลองตามดูนะครับเรามี
ค่ะ
ในส่วนในส่วนของ Order Block Trade เยอะๆนะครับอาจจะเป็นตัวที่ยังไม่ได้เคลื่อนไหวมากเท่าไหร่ก็
อ่า ค่ะ
มีตัวของ ตัวของ ไอ อาร์ พี ซี นะครับ
ไอ อาร์ พีซี
มี Volume Block Trade เข้ามา
ค่ะ
อยู่ อยู่ประมาณ สองหมื่น กว่าสัญญานะครับตัวของ
อ่า
ตัวของซูเปอร์เนี่ยก็ประมาณ เกือบเกือบ สองหมื่น สัญญาเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
นะครับตัว ตัวของซูเปอร์เนี่ยจะมี Volume Block Trade เข้ามา ถ้าผมนับดูมันก็อาจจะเกิน เกิน สองหมื่น สัญญาไปแล้วนะครับก็ถือว่ามี
ค่ะ
volume ตามหุ้นแม่แหละที่ค่อนข้างคึกคัก
อือฮึ
ในช่วงนี้ก็มองแนวต้านไว้ที่ประมาณ บาทสิบตังค์แหละอย่างที่เมื่อเช้าคุยกันไว้ว่าน่าจะมีโอกาสทดสอบนะครับแล้วก็อีกตัวนึงได้ ได้แก่ตัวของ ดับเบิลยู เอช เอ เนี่ย
อ่า ดับเบิลยู เอช เอ
volume block trade ก็มี มีเข้ามาเกือบเกือบ มีเข้ามาเกิน หนึ่งหมื่น สัญญานะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็บวกได้ค่อนข้างดีครับคุณนุ้ย
โอเค
นะครับอันนี้ตัวของ ดับเบิลยู เอช เอ เนี่ยก็มองไว้มีลุ้นนะครับที่จะขึ้นไปทดสอบประมาณ บริเวณประมาณสามบาทยี่สิบสี่นะครับเป็นแนวต้านถัดไปนะครับ
ค่ะ ค่ะอ่ามีสามตัวเนาะ ไอ อาร์ พี ซี Super แล้วก็ ดับเบิลยู เอช เอ นะคะ แล้วถ้าไปดู
นะครับที่มี volume block trade เยอะๆครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วถ้าไปดูทองคำบ้างล่ะคะพี่บ๊วย
ครับตัวของทองคำนะครับ
อืม
ตัวของแนวโน้มระยะสั้นเนี่ยผมมองว่ายังไปต่อได้เรื่อยๆนะครับล่าสุดเนี่ยราคา
ค่ะ
จี โอ จี โอ เอช สองหนึ่ง นะราคา Gold Future เนี่ยก็ขึ้นไป หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ แล้ว
ค่ะ
นะก็ถือว่าปรับตัวได้ดีแหละ
อืม
นะครับราคาราคาทอง spot ก็อยู่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ กว่าก็ถือว่าน่าจะมีโอกาสเร่งตัวขึ้นไปนะครับก็มองแนวต้านที่เมื่อเช้าคุยแหละนะครับเป็นแนว
ค่ะ
high เดิมของไตรมาสสี่ปีที่แล้ว
ค่ะ
คือ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า เหรียญตรงเนี้ยผมว่าเป็นจุดที่ค่อนข้างท้าทายมากๆนะครับที่ทองคำจะขึ้นไปทดสอบเพราะว่าท่ามกลางดอลลาร์ที่อ่อนค่า
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
นะครับแล้วก็นะครับปัจจัยที่น่าจะเริ่มมี demand จากจีนเข้ามาหนุนเนี่ยนะเพราะว่าจีนเนี่ยนะครับเขาก็เป็นประเทศที่รับผลกระทบในเรื่องของโควิดค่อนข้างน้อย
ค่ะ
มากๆนะครับเราก็เข้าสู่ช่วงเทศกาลตรุษจีนละ
อ๋อ
ราคาทองก็มักจะปรับตัวได้ค่อนข้างดีนะครับตรงนี้ก็มองไว้อะหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหกห้านะครับถ้าผ่านได้ก็ไปเจอ
ค่ะ
สองพัน เลย
ผ่านได้
นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยคนที่มี long let profit run ได้แต่คนที่ยัง long ไม่ทันเนี่ยยังไงทองคำเนี่ยมันก็มีโอกาสกันที่มักจะเร่งตัวขึ้น
ค่ะ
ตามช่วงตามช่วงที่มีเวลาซื้อขายตอนเวลาในเอเชียนะครับแต่ว่าก็มักจะเห็นการปรับฐานหรือว่าการลดช่วงบวกลงเหมือนกันในช่วงเวลาที่นับตลาดสหรัฐมีการเปิดทำการนะเพราะว่ามีวอลุ่มการซื้อขายค่อนข้างเยอะนะครับในช่วงนั้นก็รอตั้งรับหน่อยก็น่าจะยังพอได้อยู่นะครับอาจจะยังไม่ได้ขึ้นแบบม้วนเดียวครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อันนี้ถามถึงค่ะ
ประมาณหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ
ค่ะ พันเก้าร้อยสี่สิบ
นะครับ
นะ
ก็จะพอตั้งรับได้อยู่ครับ
ตั้งรับได้
ครับ
โอเค แล้วถ้าถามถึงคนที่จะลงทุนในทองคำหรือว่าลงลงทุนในทองคำแท่งอยู่ล่ะคะ
ครับตอนนี้คุณนุ้ยทองคำทองคำแท่งเนี่ยตอนนี้ก็ค่อนข้างเจอผลกระทบเยอะครับจากตัวของค่าเงินบาทนะครับแต่ว่าเงินบาทเองก็จริงๆก็ยังไม่ได้อ่อนค่าหลุดโลของวันนะตรงประมาณ
ค่ะ อ่า
ยี่สิบเก้าจุดแปด
ค่ะ
นะครับแล้วตอนนี้เริ่มเด้งมาแถวแถวสามสิบบาทแล้วก็ดูแล้วน่าจะยังไม่ได้แข็งค่าไปรวดเร็วนักนะครับแต่ตราบใดที่ทรงยังมีการค่อยๆแข็งค่าลงมาเนี่ยก็น่าจะยังกระทบราคาทองคำแท่งอยู่เหมือนกันนะแต่ว่านั้นแน่นอนพอราคาทอง
อืม ค่ะ ค่ะ
spot มันวิ่งขึ้นไปแรงๆเนี่ย
อ่าฮะ
ก็น่าจะส่งผลแหละทำให้ตัวของราคาทองแท่งแล้วก็ตัวของ จี เอฟ สิบ หรือว่าตัว Mini Gold Future เนี่ย
ค่ะ
มีลุ้นที่จะฟื้นตัวขึ้นไปได้
อ๋อ
นะครับ
อ่ะ โอเค ได้เลยพี่บ๊วยค่ะก็ประมาณนี้เนาะแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมีคำแนะนำอะไรเพิ่มเติมให้กับพี่ๆนักลงทุนหน่อยไหมคะ
ครับ ใช่ครับ อ๋อครับวันนี้นะครับก็นะจริงๆผมอยากจะให้จับตาเส้นเหล็กตรง หนึ่งพันห้าร้อย จุดนี่แหละนะครับ
ค่ะเซ็ต
นับราคาเนี่ยถือว่ามากันค่อนข้างแรงในช่วงสองวันทำการแล้วก็แรงกว่าเพื่อนบ้านในเอเชียด้วยนะครับยังไงก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับถ้าเราพอมีกำไรตัวไหนเนี่ยก็อย่าลืมตั้งจุดนับ
อืม ค่ะ
stop profit จุดไหนที่เราพอใจนะครับถ้าเกิดราคาเนี่ยถอยลงมาหรือว่าย่อลงมาว่ากำไรเหลือแค่ไหนเนี่ยเราก็ต้องมีการล็อกกำไรด้วยเหมือนกันนะครับวันนี้ก็ฝากเอาไว้ครับ
ค่ะ ได้ ค่ะ ได้เลย ขอบคุณพี่บ๊วยมากค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ก่อนนะคะ